พี่เบมเนี่ย
โอเค
อุ้ย เสียงจำได้ใครนะ ติ๊งดองติ๊งดอง
ไม่มีใคร
จ้าเอ๋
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 สวัสดีนะ
เห็นพี่ด้วยเหรอ
พี่เบม
น้องเห็นพี่ด้วยเหรอ
พี่ปีโป้
สวัสดีครับ
คิดถึงน้องจะมาเต้นโชว์ใหม่ให้ดูอ่ะ
นี่ไงเต้นเลยไหมหนูจะได้มีตังค์อยู่พอดีเลย
อ่ะ จัดไป ว่าไป พร้อมมาก
พี่แบมมาทำอะไรอ่ะ
พี่เบนมาดูหนูเต้นไง
อ้า
ใช่
ไม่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 ดีๆมาที่สภา
มาหาหนูไง
พี่โม
ไม่โม้พี่คิดถึง
ไม่จริงไม่จริงหนูอาจจะไม่อยู่ที่นี่ก็ได้
ไม่พี่รู้ว่าหนูอยู่ที่นี่นะพี่ติดเรดาร์ไว้บนกิฟบนหัวนะเห็นปะสีฟ้าพี่ฝังเรดาร์ไว้
ไม่จริง
จร
ก็คือิเราเต้น
ไม่
ง
เอาอยากได้เพลงหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดให้
จริง ไม่เอาอยากให้พี่ร้องเพลงอ่ะ
เอาเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรก็ได้นะ
อะไรไม่เอา ถ้าจะให้ร้องก็บอกมาว่าเพลงอะไร
อันนะ
แล้วพี่ร้องเพลงอะไรเป็นบ้าล่ะ
อืม เพลงจิ้งจก
จิ้งจก
ถูกจิ้งจกโดนรถเหยียบ
ไหนร้องดิ
มีวันหนึ่งจิ้งจกโดนรถเหยียบ แล้วมันก็ตะโกนว่ามิเกลมิเกลมิเกลจบละ
โอ้
ฮะ
ไม่เอาอ่ะมันเป็นเพลงตรงไหนหรือว่าต้องอาขยาน
<laughs> ไม่ มันไม่มีดนตรีไงมันไม่มีบีทอ่ะ
ไม่เอาแบบปือนะ
มันก็เลยดูแปลกๆแต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้เราเต้นมันเลยนะ
เอาเพลงดื่น
ไปมิ มิเกลจัดไปสักหนึ่งเพลง
ถูก
เร็วร้องให้หมูฟังก่อนเดี๋ยวหนูเต้นให้ดู
อะไร พี่ร้องไม่เป็น พี่ร้องไม่เป็นพี่ร้องพี่พูดเป็นงั้นแหละ
เอาเห็นบอกว่าบอกว่าให้หนูขอเพลงได้
ก็นี่ไงพี่เปิดลำโพง พี่มีลำโพง จะเพลงแดนซ์หรือเปล่า
อยากฟังพี่ร้องเพลงอ่ะ
ก็เพลงจิ้งจกเมื่อกี้ไง
ไม่เอาจิ้งจก
งั้นตุ๊กแกก็ได้อะ
ไอ้ไหนลองดูแต่ดิ
ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกกระโดดเข้าหาแล้วมันน่ากลัวจังเลยตุ๊กแกตกใจเหมือนกันก็เลยวิ่งหนีไป เป็นไง
ขอใหม่ขอใหม่
ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแกตกใจจังเลยแล้วก็ก็เลยวิ่งหนีไป
อะไรมันเป็นเพลงตัวไหนเนี่ย
ไม่ก็บอกแล้วมันมันไม่มีบีท
อ่า
มันแบบไม่มีดนตรีไง พี่ไว้เป็นดนตรีได้ไหมล่ะ
ขอ ขอเพลง
ตึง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 
ขอเพลงช้าง
เพลงช้างเหรอ ช้าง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 กินมาม่าอยู่หลังรถ รถก็บอกว่าอย่ามากินหลังฉันเดี๋ยวฉันจะเหยียบนะ จบ
เอาเพลงเป็ด
เป็ดเหรอ
กาบกาบกาบว่าไปพี่เต๋า
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองแต่
ไม่ต้องบอกว่าเกลอาบน้ำในคลอง
เกลอาบน้ำในคลองเกลก็เลยชวนเป็ดมาอาบด้วยเป็ดดีใจเป็ดก็เลยกอดเกล
จบ
จบ ฮะ พี่เว็บอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าอาหลงสูตรเขา
ใช่พี่เห็นแล้วเมื่อกี้ไง หรือจริงๆข้อตกลง
ไป ไปหา
แต่ครูก็บอกมันอยู่ว่าอย่าเลยอย่าเลย
เจอพี่หลงเสร็จชุดขาวแล้วว่ะ
ต๊อดต๊อดต๊อดมานี่หน่อยกำลังรัดน้องกำลังรัด
ว่าว่าไงครับคนสวย
มานี่หน่อยมันมาหาพี่หน่อยเดี๋ยวต๊อดพี่ขอหนึ่งเพลงขอขอแค่สอง
อ่ามา
โชว์ไป
ท่อนพอโชว์ไป
ขออะไรอ่ะแล้วขอเพลงอ่ะแล้วขอเพลง
เร็ว
เร็วๆเลยไอ้จอน
ทำไมอ่ะ ไปยืนยันพี่หลงออกแก๊งแป๊บนึง
ไปเลย
ก็คือเกลจะอยากเต้นอะไรขนาดนั้น
ดอดอเต้นก็ชอบเต้น เดี๋ยวชอบเต้นน้ำ
โอเคเชื่อ ขนาดไม่มีเพลงก็ยังเต้นได้
พี่ก็ร้องให้หมูดี
ดนตรีอยู่ในหัวใจ ก็ร้องไปแล้วไงตั้งหลายเพลง
ร้องไม่เป็นเพลงหรือว่าท่องอาขยะ
เยอะ
เหมือนเดิมเสมอพี่
ครับ
คุณผู้หญิงขอเพลงอะไรนะครับเมื่อกี้ ไม่อยากฟังเพลง
ขอหนึ่งบทเพลงพี่โกร้องไปไม่เคยฟังโกร้องเพลงเลย
โก ไอ้โกนิดนึงเพื่อน
ผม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 ร้องไม่เพอหรอกพี่มันสู้ตอนไม่ได้อยู่แล้ว
ไอ้โกร้องไหมแล้วก็ไม่ถือว่ากูขอได้ไหมได้ไหมพี่เบฟขอได้เนี่ยเราขอต่อได้ไหมเรา
อืม
ใช่
มึงช่วยหน่อยได้ไหม
เอาตอนนำได้ไหมล่ะ
สุดหล่อของ
ไม่ล้วงคอล้วงคอเร็วๆรีบรีบไปรีบล้วงรีบไปรีบล้วงรีบไปเร็วๆ
อะ ลงไม่เป็นตอนขอเล็บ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 เล็บ
ไม่ล้วงแล้วดีเดี๋ยวรีบไป
ไอ้จอยเร็วๆดี
มิเกลโชว์ให้พี่เขาดูไปหนึ่งท่อนพอ
เกล เกลล้วงคอโชว์หน่อยได้ไหม อ่าหนึ่งท่อนได้ไหมหนึ่งท่อนได้ไหมอ่ะ
เออไม่เอาอ่ะ
เอา ไม่มันก็ต้องมีเลยไอ้โกล้วงคอโดนทีโดนรีบล้วงรีบไป
ลงคอแล้วเขาให้มึงร้องเพลงตอนกูไม่ได้กูชื่อโกไม่ได้ชื่อตอน
นี่ก็มันก็ก็เราล้วง
อ่ะเอ้า อ่ะ อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เต้น อ่ะ ช่วยด้วยนะมัน ช่วยอ้า อ้า พี่พี่ได้ยินหนูหรือเปล่า ฮัลโหล อะไรวะเนี่ย
สักหน่อยอ่าอ่าอ่า
เอาไปตอนไป
ไม่เพื่อนกูไม่
อ่าส
อ่า
เสียง
ตอสตอนหน่อย
น้องอย่าร้องเร็วน้องจะร้องแล้ว
ไม่เสียง
ใครมันสิง
ร้องเลยร้อง
ตอส
หนูก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้อ่ะมีโดนสิงหนูนะ
เลยร้องเลยร้องเลยร้องเลยเราฟังอยู่ เอา เอา
<laughs>
แล้วเป็นไรนี่
มีคนสิงหนูเหรอ
ใช่เหรอมันก็เต้นเองด้วยเดินไปไหนก็ไม่รู้
ไอ้โกหน้าขอเล็บหน่อยได้ไหมเพื่อน
โอ้ยอ่ะอ่ะงี้ถ้าถ้า
แล้วไงพี่เบฟโดน
ถ้า
ก็ไม่ใช่แค่หนูนะ
ถ้าถ้ากูร้องอ่ะฟังกูฟังกูนะด้วยเกียรติของลูกเสือไหมถ้ากูร้องมึงจะร้อง
โอเค ไม่ถ้ามึงถ้ามึงล้วงกูจะล้วงกูขอเล็บ
อืมกูไม่เชื่อ
กูกูทำโก เพื่อนกันกี่ปีแล้ว
ไม่อยากล้วงอยาก ไม่ล้วงดีกว่าล้วงมันเจ็บล้วงมันเจ็บคอตอน
ไอ้จอน
ตอนล้วงมันเจ็บคอถูกไหมอ่ะพูดพูดถูกไหมอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูวับไม่หยุดเลยโก
อย่าลำดิจะลำทำเพี้ยอะไรนี่
โอเค
ตอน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 ฟังโกคือคือถ้าร้องเพลงอ่ะถ้าโกร้องตอนร้องไหม
อ่าขอขอขอรอบได้ไหมเพื่อน ไม่ถ้าโกร้องตอนล้วง
ไม่เอาไม่เอาอ่ะไม่ทำพี่เบฟไม่เรื่องเลยปะ
ถ้าโกร้องตอดหลวง
ตอนไม่ใจเลย
จริง
ไม่พี่จะให้ตอนร้องเพลงอะไรอ่ะ
งั้นหลุดหลุดหลุดตำแหน่งน้องรักแล้วนะถ้างั้นน่ะ
เออจริง
อ๋อแล้วมันต้องหลุดตำแหน่งน้องรักกันเลยเหรอ
ใช
เออ่ ถือว่าตอนไม่ผ่านนะพี่เบฟอย่างงี้ไม่ไม่ไม่ผ่านนะ
ไม่เป็นไรเป็นน้องสะใภ้แล้วกัน
ไม่ผ่านเลยแบบนี้
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเลยไม่ผ่าน
เกลผ่านไหมตอนผ่านไหม
ไม่ผ่านไอ้จอนไม่ผ่าน
โอเค
ไม่ก่อนแล้วมึงจะพูดเพื่ออะไรอ่ะกูงงกูไม่เข้าใจอ่ะมึงก็นั่งแอคไปกูไม่ได้ว่าอะไรเลยนะเว้ย
ไม่ผ่านไม่ผ่าน เอาแล้วมึงจะว่าไอ้เก่าแล้วมึงจะว่าไอ้เก่าเพื่อ
ไม่เออเออ
เออจะมาว่าพี่ปาดอก
อะไรอ่ะ
งง
ทำไม
ไอ้เก่ามันก็ไม่ทำอะไรผิดป่ะแต่แต่
อ่ะ
เออ
มึงอะผิดตอนเนี้ยเข้าใจไหม
ถูก
เอา
ไม่น้องรักอะไรทำให้พี่รักไม่ได้
เออ
ถูกปะล่ะ
ไม่ก็มันร้องมันร้องไม่เป็นแล้วมันร้องอะไรอ่ะ
จริง
นี่ไอ้ร้องอยู่เนี่ย
ร้องไห้แล้วเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
อุ้ย ไอ้ตอนสักหน่อยเร็วสักหน่อยตอนสักหน่อยสักหน่อย
ไอ้คนไหน ไอ้โกนิดนึงนิดนึงดูสั่งเขาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้จอนร้องเพลงนี้
ไม่ตอนสักหน่อยสักหน่อยกูมีกูมีอยู่แล้วกูมีเพลงที่กูมีไว้อยู่แล้วตอนกูมีอยู่แล้ว
ไอ้โกกูขอสองร้อยเคได้ไหมเอาเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ได้หรอกไอเคไม่ได้หรอก
ไม่ขอสองร้อยเคได้ไหมเอ้
ไม่กูมีกูกูมีเพลงที่กูมีไว้อยู่แล้วแต่ว่าแต่แต่กูแค่อยากมั่นใจว่าถ้ากูร้องแล้วมึงจะเทกูไหมแค่นั้นแหละ
ย แม่งโคตรกดดันชีวิตกูเลยกูอยากผูกคอตายชนแล้วนี่
แค่นั้นแหละ
ไม่เทเพราะว่าถ้าเทตอสจะพี่จะไม่เรียกตอสมาจัดของที่บ้านพี่อีก
โอ้โห
พี่เมย์พูดอะไร
<laughs>
เออเรื่องอะไรยังร้อนๆอยู่เรื่องเนี้ย
เออประเด็นประเด็นยิ่งร้อนอยู่ แผ่นหลังแผ่นหลังเกือบลอกอ่ะครับโอเวอร์เกือบลอกอะแผ่นหลังอ่ะไอ้ตอน
อ่ะ
ถูกลิเกอร์เหลือจะสีดำอ่ะไม่มีตา
ไอ้เหี้ย เสื้อ แม่งส่งซักไปกลับมาตาเกือบลอกไอ้ตอนบอก ได้มาสภาแล้วพี่เบฟว่าไง
ซักแรงไปหรือเปล่าตอสมันลอกเลยเหรอ
อืม ห้าเหรียญอะตอนออกแกงครับพี่วันบอกเนี่ยโดนแล้วตอนว่าไง ไอ้ตอนสักหน่อยดิมึงแค่ให้คำปฏิญาณกับกูอะ
ไม่ร้องอะไรอ่ะร้องอะไรอ่ะเออกูให้ประคำปฏิญาณกับมึง
ร้องเพลง เอามึงว่าถ้ากูร้องมึงจะร้อง
ใช่นะมึงร้องกูจะร้อง พรุ่งนี้
พูดเลยนะ
เออ
ท่อนเดียว
พรุ่งนี้
หึพรุ่งนี้อะไร
ไม่ใช่ <laughs> กูคุยไอ้นี่
ไปไหนอ่ะไปไหนไปไหน
มันพี่เบสมันมันไม่น่าเชื่อถือเลยอะพี่จริง สักนิดนึงเลยอะ
เชื่อเถอะว่าตอดร้อง
อืม
เพราะพี่ยังเชื่อใจตอดเลยถ้าตอดจะหักหลังกันพี่จะได้จำไว้
ร้องอะไรร้องอะไรวะ
อืมจริง
ไอ้เก่ามึงเอาสักท่อนให้กูดูหน่อยได้ป่ะไอ้เหี้ยกูขอนะ
อ่า
ไอ้เก่าร้องผมร้อง
อ่าอ่าอ่าไอเก่าไอเก่าถ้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 าพี่ร้องใช่ปะ
กูร้องเหมือนมึงเลยอะ
ถ้าถ้าพี่ร้องแล้วเอเองจะร้องป่ะเก่าน้องเลิฟ
ร้องดิพี่
อ่ะดิ
แน่ใจร้องเพลงนะร้องเพลง
ให้เก่าร้องกูร้อง
แน่ใจ
ถูก
ไม่มี
มั่นใจ
พี่บิดบอสเหรอ
มั่นใจ ใช่ปะร้องไม่ตั้งหลายเพลง
จริงหรือเปล่าพี่เบฟ ไอเก่ากูหาเรื่องตีมเลยนะ story เดี่ยวไม่แก๊งถ้ามึงถ้าถ้าถ้ามึงเบี้ยว
ไม่เบี้ยวพี่เปิดเลยอะ
เปิดเลยนะ
ถูก เปิดเลย
เดี๋ยวพี่ถ้าถ้าเก่าไม่ร้องพี่เอาออกแก๊งโชว์เลย
ถ้ามึง
จริง
อืมช่วงนี้
หน้าสภาพอดี
ช่วงนี้ ช่วงนี้เจ็บคอได้เสียงแหบเลยช่วงนี้
อะไรอะไรอะไร
แหบเสน่ห์
แค่นี้ก็เอาใช่
ฮะเอาเฮ้รู้ได้ไงอ่ะอ่าเคเคไหนก็ spoil spoil หายละขอขออนุญาตขออนุญาตเปิดเพลงที่ mix ไว้นะครับ
โอ้ยาขอร้องละโกมันมันขายหน้าคนอื่นเขาบ้าง ไม่อายตัวเองก็ขืนบ้างไอ้เหี้ยสูตรก็ใส่ตัวเดียวกันไอ้เหี้ย
เอาเฮียตอนพูดจาหมาๆกันทำเฮียอะไรอ่ะตอนฮะกูถาม ไอ้เฮีย
ไม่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 
คนเราเนอะเว้ยมึงต้องถ้าถ้ามึงถ้าถ้าแค่นี้เรื่องแค่นี้มึงยังไม่ใจอ่ะกับแก๊งมึงก็กูก็เชื่อแล้วมึงไม่ใจเว้ยถ้าแค่พี่แค่แค่แค่พี่น้องอ่ะ ไอ้เฮีย
จริง
เฮียมันก็รู้กันมันก็รู้วัดกันไปเลยเฮีย
มาไหนไหนมันร้องตรงนี้ดิ อันไหนมึงนั่งมึงนั่งดิมึงนั่งดิ โก
ขออนุญาตเสียงแหบเลยนะครับ ลองฟังดูครับผม แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสขอ เกี่ยวใครได้ไหมขอ ฉันใจสลายขอเธอไปสู่ตาใคร พอแล้วครับมัน demo อยู่พี่เบฟ demo demo ครับพี่ demo demo demo
เอ้ย spoil spoil spoil
demo ผมผมไม่อยาก
มีแบบว่าความ
spoil เยอะไงสโนโกสโนโก
spoil ก่อนปล่อยเพลงนิดนึง
ใช่ครับนิดนึงครับตอสเพื่อน
นิดนึงนิดนึง
จอร์จโชว์ไปพี่
ตอนน้องรักโชว์มา
ไม่ไอ้เก่าไงเก่าไอ้เก่าไงเก่าไง
ตอสเพื่อน
ไม่
เก่าไง
ไม่อยากฟังน้องรัก
ก็คือเดี๋ยวพอตอนเสร็จก็คือเก่ามาแน่แค่นั้นโดนแน่
ถูก อ่ะไอตอสเท่านั้นแหละ
โอ้ยเหี้ยทำเหี้ยอะไรไว้มึงอายหน้าบ้างเด้อ
ขอขอแบบว่าขอเพลงเดียวกันเลยได้ไหม
ไม่
ไอ้จอนมีอะไร
ขอเพลงเดียวกันเลยได้
ไม่
ให้อาย
ไหม
ไอ้เก่าไอ้เก่า
อีกอ่ะ
ไม่พี่เบฟโกว่ามันมันมันใช่เรื่องน่าอายเหรอพี่ที่เราร้องเพลงตรงเนี้ย
มันดี
จริง
ให้พี่ฟัง
ถูกต้อง
เดี๋ยวกูเปิดเช้าตีเลย
ให้น้องๆฟังเนี่ย
คือพี่มองว่ามันเป็นเสน่ห์นะ
แย่เดี๋ยวกูต้องทำเสียงให้แผบตามมึงด้วยใช่ปะ
ไอ
ถูก้
ก็ก็เสียงมันแหบจริงๆกูก็ไม่ได้ล้อเลียนเขาถูกปะล่ะกูก็
ไม่อะไรกูไม่ได้วางมึงล้อเลียนเลย
อืมก็มึงดูแบบแล้วมึงจะใส่หัวทำเฮียดุกดิกดุกดิกทำเฮียอะไรอะ
ไอ้เหี้ย กูรอร้องกูร้องเพลงอยู่
ดูโลกนะ
ให้กูเอาสันมือกูไปตบกระบาลดูไหมดูดินะฮะ
ไอ้จอยรอหนี
เออร้องดีเฮีย เฮ้ยตอดเอาดีเต้นเหรอเปิด
ยังไม่กูรออยู่กูรอไอ้เก่าอยู่เนี่ยไอ้เก่าว่า
demo อยู่เหรอ โอ้
เอ้า
เฮ้ย
เก่ามีลำโพงปะ
น้องรัก มี
ไปวาง เอาเอาเพลงเดียวกันเลยนะโอเคป้าเอาเพลงเดียวกันเลย
อืมอืมอืม จริงขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยอ่ะขอแบบ
ครับ
เวอร์ไอ้เก๋าเวอร์โชว์หน่อยโชว์พี่หน่อยเก๋าน้อง
ดีน้
ไปไหมพี่ต๊อด
เวอร์เก๋า
เจ็บคอนิดนึงเนี่ย
เวอร์ตอด
พี่ต๊อด
ตอดโชว์
ต๊อด
ำไอ้จอร์ด
ตอด
อ้าวก็มันบอกมันจะร้องรอฟังอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เอาตอดก่อน
ไม่เอาไอ้เก่าก่อนมันเหลี่ยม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 นะ
ไม่พี่โกใครเหลี่ยม
เหลี่ยม
พี่โกใคร
เอาแล้วกูไก่โกทำเล็บมาแล้วถ้ามึงร้องเหมือนกูนะเอาไหมล่ะ
เออเออเอาเลย
อ่าโอเคโอเคเอาดิ
ขอดูเล็บมันหน่อยได้ไหมล่ะเพื่อนไม่โกมึงจะยุเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมาด้วยกันเมื่อกูงงว่ะไอ้เหี้ยกูเริ่มงอนมึงแล้วกูเริ่มหงุดหงิดจริงแล้วด้วยงอนมึงจริงด้วย
เอ้าเข้ากูทำไม
เหี้ยดิมึงอยู่ข้างไหนเนี่ยไปยืนฝั่งนู้นไป
ดูหลังเสื้อกูรู้อยู่ข้างใครแค่นั้นแหละกูข้างมึงอยู่แล้วตอนเพื่อนเลิฟ
ไอ้เก่าขอเล็บได้ไหม
ไม่เอาเพิ่งตัดไปขอเล็บ
นี่มึงก็แค่แบบก็แค่แบบขอ
กูไม่อยาก
แค่นี้เองอ่ะ
กูไม่อยากมีคลิปหรือกูไม่อยากมีอัลบั้มอะไรกูไม่
มันไม่มันไม่มีหรอกไอ้ตอน
ไม่มึงดูดิเสาไฟฟ้าแถวเนี้ยกล้องกี่ตัวเนี่ยอีสัตว์
ตอนตอนฟังกูนะมัน
เฮีย
ไอ้แค่แค่พัน
ทำอะไรมึงแกให้หน้าตัวเองหน่อยกู
ตอนมึงฟังตอนมึงฟังแล้วมันไม่มันไม่มีหรอกเมื่อตอสกับโกมายืนหน้าสะพานมันไม่มีหรอกตอสอะไรอย่างนั้นน่ะ
ถูก
เออมันก็แบบจบตรงนี้เฮีย
ชูน้
ตอนทำไมเดี๋ยวนี้ใจมันไม่ได้เลยวะ
ตอสไม่ดังวันนี้จะดังวันไหนวะเพื่อนบอกกูทีดิเฮียเออ
แล้วกูต้องร้องจอร์กับซาร่าอย่างเงี้ยหรอเสียงแบบว่าทำเสียงพิ้วๆเงี้ยหรอ
ถูก
กูรีเสิร์ฟอยู่แล้วไอ้เฮียแล้วโกเอาให้ตอสเข้าใจปะ
ไหนกลมร้องไงนั่นขอขอขอหน่อยได้ไหม
มันก็รับรองไม่มีมาม่าเห็นไหมเห็นปะเห็นไหม
ไม่ไม่พี่โกปิดเพลงแล้วพี่โกพี่โกร้องโชว์พี่ต๊อดไป
เฮ้ยเก่า
เออน่ะเอออีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
ำอ่ะถ้าร้องอีกรอบมึงไอ้จอร์ดต้องร้องนะ
ไม่ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ มันไม่มีสัตว์สัจจะ
ไม่กูขอ mix กับมึงได้ป่ะขอ mix กับมึงเลยได้ป่ะ mix คู่กับมึงเลยได้ป่ะ
พอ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 แค่นั้นแหละกูกลับแล้วถ้าถ้ามึงถ้ามึงจะเหลี่ยมกับหัวอย่างเงี้ยตอนกลับแล้ว
กูไม่เรียกกูร้องอ่ะกูร้องจริงกูร้องจริงกูร้องจริงแล้วมึง mix ขอ mix กับมึงได้ไหมล่ะ
ไม่บางทีก็ที่อย่างที่บอกว่ามันหลายตามองบางทีกูก็อายเป็นตอนมันก็แบบว่ารอบเดียวมันก็เกินพอแล้วไง
โจ้ยควายมึงมันหืมไอ้เหี้ยงูหางกระดิ่งไอ้เหี้ย
อ่ะ
เหี้ยลิ้นสองแฉกอีสัตว์นี่
อ่ะกูถามกูถามเลยงูงูเขียวสีอะไร
สีเขียวเข้ม
เขียวเข้มเหี้ยอะไรงูมั่วแล้วงูเห่าหางกระดิ่งโตมาเป็นงูเห่าอะไร
งูเห่า
งูเห่า
หืม
งูเห่าหางกระดิ่งเหี้ยอะไรงูเห่าก็งูเห่างูหางกระดิ่งก็งูหางกระดิ่ง
งูเห่าหางกระดิ่งโตขึ้นมาเป็นงูเห่าหางอะไรตอตอบกู
หางไหม
หางระฆังผิด
อะไรอ่ะ
เอาตอนงูเห่าหางระฆังไงไม่ไม่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่มุกนี้คิดเองไม่ได้ดูดูดูมันอะมันไม่ได้หาเลยนะเดี๋ยวจะไปหาดูมาอีกนะ
ไม่ไม่มันมันมีคนมามันเคยมีคนมาพูดกับกูตอน
มันไม่ได้หาเลยกู
ไม่
อายด้วยเนี่ย
ตอนคุณฟังมามันหาอยู่เพื่อนหาอยู่
เรื่องเสียงแบบนี้ทำไม
มึงฟังกูนะเว้ยไอ้เหี้ยพี่เบฟก็ยังไม่หยุดขำเลยมึงดูดิมีแต่มึงอ่ะไม่พูดสักทีเนี่ย
ไปเว้ยพี่จอร์จจอร์จ
กูทำเสียงว่าแค่นี้การทำอะไรแบบนี้ก็ตามมือนะ
เออคือ
ไม่โกไม่เอาไม่เอา
ได้เลยเมื่อกี้
เมื่อกี้มาเลยสโนตอสอ่ะเมื่อกี้
คือถ้าจบนี่พี่ออกอัลบั้มให้เลยนะเนี่ย
อืมจริงสโนตอสอ่ะ
ดูขโมยแล้วนะ
เอาเหี้ยไอ้โกไม่
ตอสตอสเจอไอ้ดอบแล้วอย่าให้กูต้องหงุดหงิดตอสใครนั่นแหละ
ว่า
ร้านอะไรจะงัดไหมครีมอ่ะ
กี่เหรียญ
ไม่เหลือแล้วร้านไหน
รับเลยรับ
ให้กูงัดมึงไหมล่ะจังหวะนี้อ่ะ
โอเค
พี่จอร์จเร็วมิเกลเต้นจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
ใช่เดี๋ยวได้ดูเหนือแล้ว
กูหักจนนิ้วกูกรอบหมดแล้วเลยนิ้วกูเนี่ยไม่ร้องสักที
ไม่ยอมร้อง
ไอ้เหี้ยมึงเรานึกภาพเลยไอ้โก
เออ
มึงเรามึงคือมันสมเพศมึงเข้าใจว่ามันมันมีแบบมันมีบางมุมที่เราต้องสมเพศตัวเองบ้าง สวัสดีครับ
ดีนะ
นี่ครับ
พี่จ๊อบ
จำได้ด้วย
โอ้จำไม่นะ
ไง
มิเกล
สองสองคนน่ะเขาเล่นอะไรกันอ่ะ
ร้องเพลงเล่นครับ
ไอ้จอยร้องเลย
ใช่
ไม่สม
ใช่ร้องเลย
พี่เบฟแล้วพี่ขำอะไรวะต้องงงว่ะ
ร้อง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 
พี่รอฟังตอนอยู่เอาง่าย
พี่เบฟพี่เบฟผมว่าไม่ผ่านนะพี่อย่างเงี้ยผมไม่ไม่ผ่านจริงนะ
ๆจริงคือพี่แบ็คลิส
ไม่แล้วแบบว่าแค่ไม่แล้วแบบที่ตอนขึ้นมาแค่นี่การทำ
ไม่มันก็ต้องมี intro ก่อนไง
ใช่อ่ะพี่เก๋าพี่เก๋าเปิด intro แค่รอบเดียว
ไม่เก่ามึงขึ้นให้กูดูได้ป่ะจริงกูร้องตามมึงเลยอะ
แป๊บนึงขอขอดูรอบนึง
เก่าฟังพี่นะถ้าสุดท้ายแล้วไอ้ตอนเรียมอีกคือไม่มีนะตัดเพื่อนตัดน้องพี่เบฟตัดพี่มึงไม่เหลือใครนะตอน
โอเคตามนั้นพี่แล้วพี่เอาจริงแล้วพี่เอาจังเลย
พี่จอร์จก็คือถ้าน้อง intro ให้พี่ต้องร้องใช่ปะ
ถูก
เอาไหม
ตอนไม่ต้องเก่งตอนจะเก่งปากทำไมตอน
ไม่ได้เก่งไอ้ให้กูสมเพศตัวเองกูไม่ได้เก่งกูไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ยไม่ได้อะไรเลยโกกูไม่ได้เป็นอะไรเลย
ดีแล้วเพื่อนดีแล้วดีแล้วไม่อยากอยากเป็นเลยเพื่อน
ควายให้ตอนเราไม่กล้าเลยนรก
อะไรกูคือกูร้อง
ก็คืออย่างน้อยเก่าก็ร้องไปแล้วไอ้โกก็ร้องไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะ
อืมมึง
ฟังมันก็ร้องเลยแค่มันก็ร้องเท่าตอนอะพี่เบฟ
ต้องเท่าตอนอะไรพี่พี่โก
ร้องยาวอยู่นะ
ท่อนฮุกอะ
ไอ้โกไอ้โกมึงร้องที่ไหนนะมึงร้องที่ไหนนะมึงร้องที่ไหนนะเพื่อน
ท่อนฮุกเลยท่อนฮุกอะกูอะฮุกเลยอะไม่มึงเข้าใจไหมว่าของกูมัน
ปัดขวาเข้าหน้ามึงไง
มึงฟังกูนะกูกูหลบกูหลบกูหลบหมัดขวามึงอะแล้วก็แล้วก็ฮุกซ้ายต่อยกลับอะว่าไงเฮ้คุณคุณมะคุณคุณมะคุณคุณ
ไม่แล้วไม่มึงร้องถึงไหนมึงร้องไหนมึงร้อง
ไม่ตอนฟังโกนะจะร้องถึง
ไม่มึงร้องเสียงปกติก็ได้มึงร้องเสียง
กูอะกูมีนี้ไงกูมีแผ่นดอกมี sound pad demo ไงแต่คือมึงไม่มีพ็อปไม่มีอะไรมันก็แบบไม่เฟียวปะต่อดีเฮีย
ไม่แล้วมึงเอาเสียงมาจากไหนอะตีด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 ิงติงติงติง
ไม่ต่อต่อตอนเข้าใจไหมว่าว่าฟังโกนะว่า บนโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าโทรศัพท์ตอสเข้าใจปะแบบเนี้ย เข้าใจไหม
อ่ะร้องตอส
พี่ตอนเร็ว
เนี่ยพี่โกเปิดให้แล้วตอสร้องเร็ว
เปิดให้เปิดให้
ไม่กดร้องกดร้องหน่อยได้ไหม ไอ้โก้ยอ่ะ
พี่เบสเจอกันพี่พี่เบสเจอพี่เบสเจอกันพี่ไอ้ไอ้ไอ้ตอสทำไมเว้ย
พี่
เก่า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 กลับเถอะพี่เบสกลับเถอะกลับเถอะพี่กลับเถอะพี่
ไปพี่เจอกัน
พี่พี่ผิดหวังว่ะตอส
อยู่อยู่นี่แหละไอ้ตอนอยู่นี่อยู่อยู่คนเดียวนะตอนเจอกันไหม
ผิดหวังว่ะจริงผิดหวังจริง
ไอ้โกไอ้โกรอด้วยไอ้โกรอด้วย
ไปไปไปตอนผิดผิดหวังว่ะ
เราหานะ
มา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  อ่ะเอางี้เอางี้เกลอย่าเพิ่งร้องอ่ะเก่าลงมาร้องหนึ่งท่อนไปเปิดลำโพงตั้ง
ทำไมเป็นเรา
เก่าตั้ง เร็วเก่าตั้ง
ทำไมเป็นเรา
ไปนี่นี่เออเอเออเอไป
Let's go
แป๊บนึงน้องขอไอ้นี่ก่อนเนี่ยก่อน ก็คือไม่ต้องเพลงหรอกน้องน้องร้องสดเลยพี่
นี่ เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่ ขออนุญาตเจ็บคอนิดนึงนะครับ อาจจะมีอาจจะมีเสียงแหบนิดหน่อย
เก๋าอย่าแผ่วขอร้อง โชว์ไป
ทำไมต้อง พี่ น้องร้องไปหลายเพลงแล้วไงทั้งจิ้งจกทั้งตุ๊กแกทั้งช้าง
ไม่พี่อยากฟังเพลงนี้ พี่พี่อยากพี่อยากให้เก๋าร้องให้มิเกลฟัง
ก็คือแบบว่า
หนึ่งท่อน
อ่ะหนึ่งท่อน
ท่อนฮุกท่อนเดียวพอ
หนูรักพี่เบฟที่สุดในโลกเลยนะ
อาจจะมีเสียงแหบเอ๊ะ ฮะ
น้องพี่ตั้งสติไว้เอาใหม่
หนึ่งสองอึบ <coughs> อาจจะมีเจ็บ เฮ้ย
เก๋าถ้ามึงยังจะมีเจ็บคออีกทีนึงนะ
<laughs> <coughs> ขออนุญาตเจ็บคอนิดหนึ่งนะครับ อาจจะมีเสียงแหบนิดหน่อย แค่นี้ก่อน <laughs> ไปพี่กลับบ้านโอ้
มิเกลเก่ามันเขินมิเกลอ่ะ
เออมันพี่เขินมิเกล
เขินหมู
นี่น้องหมึก น้องหมึกทำอะไร
ครับสวัสดีครับ
พี่หมึกมานี่
ไอ้กูกูพี่มึงไอ้เก๋าไอ้กูไอ้หมึกปลอมเมื่อกี้
ไม่
น้องหมึกมาทำอะไรสภา มาทำอะไรสภาครับ
มามามาออกแกงครับ
มาใช่ครับ มาโดนมาตีเหรียญออกครับคุณมีดูดิหน้ากากผมมาดูดิ
เอาดี ดีเอาดี
เนี่ยดูหน้ากากผม
เอา ดี
ไม่ดีผมออกนะไม่ไหวแล้วผมออก
นี่มาทำอะไรอ่ะ มาขึ้นคนเหรอ
เอาออก
แน่นอน ชัวร์แน่นอน ใช่ ใช่แน่
รู้ได้ไง
เชฟออกออกออกมาเข้ากับนางแทนปะ
พี่เบบรู้ได้ไง พี่เบบรู้ได้ยังไงว่าผมจะ
พี่พี่ไปได้ไหมถ้าพี่ไปได้ พี่ไปวันนี้เลย
อ่าได้ปะ
ถ้าพี่ถ้าพี่จะมาผมมีข้อแม้อย่างเดียว
ฮะ
ว่า
ว่า
เอาของบีซีมาให้หมดตู้เลย
โห
ฮัลโหล
นี่เราเราก็ต้องหยุดเราเราไม่ต้องฟาร์มสักพักใช่ปะ
พี่ต้องเลือกทางเดินแล้ววะเอาไม่ใช่
พักนานแค่ไหน
ถ้าพี่
ไม่เดี๋ยวเอาเก่ามาด้วยเอาเก่า
ถ้าพี่หมึก
พี่หลิก
ฮัลโหล
ถ้าการกินนังมันดีบีซีเป็นคนเร็วให้ก็ได้
น้องหมึก ร้องอันนี้ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
อะไรอะ ติ๊กต็อกเฉยอะไรอะไรนะพี่เบบ
น้องหมึกร้องเพลงอันนี้ให้พี่ฟังหน่อยดิ
เอาเพลงอะไรพี่เอาเพลงอะไร
ไปเก่านั่งลำโพง พี่รู้ว่าน้องหมึกร้องได้
เอาเลยเอาเลยตั้งเลย
อย่าทำให้พี่ผิดหวัง
ได้เลยครับ
มึงกำลังตีเหรียญมึงกำลังตีเหรียญ
ไป นี่มันต้องอย่างนี้ เก๋าดูไว้
อ๋อสบายเลยเพลงเนี้ย
ช่วยพี่
เอ้ยไอซีมนี่ไอซีมมาแป๊บนึงพี่ขอร้องเพลงแป๊บนึง
ไอ้มึง
อะไรอ่ะ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสขอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเดี๋ยวผมโดนด่าพี่แป๊บนึงว่าอ้าวพี่มามามาพี่ขอโทษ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 ไม่ก็